วันนี้มา คิว เอ ครับ คิว แอนด์ เอ ดิ ไม่ใช่ คิว เอ
ผมก็รีเวิร์ดดึงดาวพี่
อืม
จะรีเวิร์ดดึงดาว
คือ มันแล้วแต่ว่าคือแบบ มันผิดวิสัยของผม
ตอนนี้เป็นไม่แข็งแรง
ขอโทษที่มาดึกนะครับผม
แต่ป่านนี้มึงโดดร่มแล้ว
ก็ผมก็ง่วงเลยครับ วันนี้มาไม่นาน มาเซฮายเฉยครับ โอเค เอ่อมีคำถาม ถามมาว่า ขอวิธีเพิ่มน้ำหนักหน่อยค่ะพี่เปรม เอ่อ เอาจริงตอนนี้ผมก็พยายามเพิ่มน้ำหนักอยู่ครับ แต่ว่าผมก็ไม่รู้ รู้แต่วิธีลดน้ำหนัก เพิ่มก็น่าจะกิน กินแบบกินเยอะๆ กินไว้ก่อน เป็นอะไรก็กินไว้ก่อน คิดว่านะ ถ้าสมมติ จะเพิ่มน้ำหนัก ก็น่าจะต้องกินไว้ก่อน
มันสายตาตอนเดียว
ครับผม
มันไม่ลงเป็นพันตาแล้วพี่น้ำ
นะเขาพันตาแล้วเหรอ
ใช่
ยังยัง
รีเลทเท่าไหร่รีเลท
สอง
เฮ้ยได้อยู่พันตา
ครับผมช่วงนี้ น้ำหนักลงเยอะเกิน เกินกว่าที่ตั้งไว้แล้ว ต้อง
เชี่ยงงเลยตอนแรก
กลับมาเพิ่มน้ำหนัก
เล่น ตาย
ให้แบบ
นะ
มีน้ำมีนวลขึ้นกว่าเดิมหน่อย
เออ The Keep
คนโง่
ช่วงนี้แบบ
ไม่โอ้ยเชี่ยใครบอก
ผอมเกินไป
อ่านนั้นไม่คนไป
นี่แต่อันนี้ทำได้แค่นั้น
อืม
จริงๆก็น่าจะกินต้องกินเยอะแล้วครับ
อืม
อืม อ่ะมาถึงคำถามนี้แล้ว เดินป่าเป็นยังไงบ้าง ครับ อืม ที่ที่ผมไปชื่อว่า ภูภูสอยดาวครับผม เป็นเขา อยู่จังหวัดอุตรดิตถ์ ก็ เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่ผมได้ไป ลอง
ฮีโร่รีโหลด
เที่ยวแบบเดินป่าแบบจริงๆจังๆ คือ ก่อนจะไปอ่ะขอเท้าความก่อนว่าผมคิดว่ามันคงง่ายอ่ะ
เหรอ
มันคงไม่ได้
ทำไมต้องไปรีโหลดของ
มันคงไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นน่ะเออเราคิดว่าเราก็แค่เดินอ่ะเออก็ไม่ได้เตรียมใจอะไรไปไปมากแต่พอไปถึงที่จริงๆคือ คือการเดินป่ามัน <laughs> มันไม่ได้ง่ายเลยนะมันยากมากๆมันต้องมีการฝึกร่างกายมาก่อนอย่างแรกเลยฝึกร่างกายแล้วฝึกจิตใจใจสู้หรือเปล่าก่อนจะเดินนะดูเป็นดูซีเรียสเกินไปปะ คือใจต้องสู้ไว้ก่อนว่าคิดว่าเราต้องเดินถึงอย่างเช่นเนี่ยพี่พาร์ตี้เนี่ย ยอมรับว่าเก่งมากเดินจนถึงข้างบน ยอมรับเลยคือ เดินป่าครั้งนี้แบบผมได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างเลย หลายๆอย่างจริงคือ
เพราะว่า
ระหว่างทางอะ ถึงแม้ว่าแบบ เราจะเหนื่อยแบบเหนื่อยมากๆแต่ว่า พอไปถึงข้างบนอะมันทำให้เราหายเหนื่อยเลยอยากให้ทุกคนลองถ้าว่างๆนะครับผมลองไปเดินป่าดู สักครั้งหนึ่ง สักครั้งหนึ่งนี่ผมแบบหลงเสน่ห์ของการเดินป่าจะตามเก็บให้ครบเก้าที่ในประเทศไทย ก่อนแต่ตอนนี้หาเวลาว่างไม่เจอเลย จริง คุณปาร์ตี้คือแบบ เรียงคิวไว้แน่นมาก ครับผมก็ สนุกครับแฮปปี้เรียกได้ว่า หลงเสน่ห์กับการเดินป่าแล้วตอนนี้ใช่ ครับผม เดี๋ยวนะผมหาคำถามกันแป๊บนึงนะ มีคนถามเข้ามาว่า ฉันตายเมื่อฉันเห็นคุณฮะ สงสัยแปล translate มาอีกทีไม่ตรง อืม ใครกินร่างซาลาเปาของฉันไปแก้มหายหมด อันนี้ดีกว่าอัปเดตเรื่องงานหน่อย เชือกป่านจะถ่ายตอนไหนคะ คือตอนนี้ผมเพิ่งได้บท ซีรีส์เชือกป่านมาประมาณ สองวันก่อนมั้ง มีสามตอนแหละลองลองอ่านดูแล้วว่าโอ้โห แซ่บมากแซ่บจริงๆส่วนเรื่องถ่ายทำน่าจะถ่ายทำช่วง ธันวานะถ้าผม สื่อสารกับสื่อสารกับพี่นิวไม่ผิดพลาดนะ
ก็อยากให้อยู่ด้วย
น่าจะธันวาคมแล้วก็ฉายประมาณ เกือบกลางปีหน้าครับผม ใช่แล้ว
สามเดือนนี้
เยอะมาก วางที่ออกหน้าจอไม่ได้ ว่างๆเอางี้เราว่าปุ๊บไปช่วยคืนให้
สีผมคือสีอะไรครับ จริงๆตอนแรกมันเป็นสี สีเทาครับผม แต่ว่าตอนนี้ สีหลุด เป็นสีออกทองทองเขียวๆหน่อย จะไปทำสีผมใหม่แล้วครับผม หาเวลาว่างอยู่ ตอนนี้ คำถามนี้ดีกว่า รีวิวชีวิตช่วงนี้ให้ฟังหน่อยได้ไหม ก็ ช่วงนี้แหละฮะ ช่วงนี้ก็ เรื่อยๆครับผม ก็ ช่วงนี้ก็แฮปปี้ดีครับ ครับผมก็เรื่อยๆ ก็งานก็เริ่ม ทยอยขึ้นเข้ามามากขึ้นครับผม ช่วงนี้ก็ เรื่อยๆ แต่ช่วงนี้จะเหนื่อยๆหน่อย จะเหนื่อยๆหน่อย ช่วงนี้ จะไม่ค่อยมี แรง ทำนู่นทำนี่ ครับผม
กินกินกินแห้ง
อืม อืม เดี๋ยวนะผมหาผมหาคำถามอยู่ตอนนี้ อืม อันนี้แล้วกันฮะ เดี๋ยวนะมี ใกล้ซ้อมมีดด้ายแดงยังพี่เปรม ตอนนี้ก็ ใกล้แล้วครับผม ตอนแรกจะซ้อมประมาณ ช่วงตะกี้ที่ผ่านมานี่แหละ แต่ว่าติด เหตุ ฉุกเฉินเล็กน้อย คิวไม่ตรงกันครับผม ก็เลย น่าจะเริ่มซ้อมอีกทีตอนต้นเดือนหน้า แล้วก็ยาวทั้งเดือนแบบหนักแน่นมาก เกือบทุกวันผมดูผมเห็นตารางละ เกือบทุกวันจริงๆ ใช่ ทุ่มเทครับผม จะกลับไปเป็นน้องทีม อ่าอันนี้ดีกว่า อยากให้เปรมจัดแฟนมีตเดี่ยว อันนี้ต้องไปกดดันทางพี่ปัตตี้นะครับผม พี่ผู้จัดการผมเอง เพราะว่าจัดให้หน่อยผมก็อยากมีเหมือนกันครับ แต่ตอนนี้ยังไม่ถึงช่วง ก็คงต้องรอไปก่อนฮะ แต่คิดว่าน่าจะมีแน่ๆนะฮะ ปีหน้า ปีหน้าแน่ๆ อืม อืม คนนี้รัวมากเลย ทำไมถึงขาวจังงับ รู้ไหมเคล็ดลับของการขาวคืออะไร ดูนะ มืดแล้ว ก็คือ เอาไฟจากแสงหน้าจอคอมครับผม ครับ แอะ สว่างแล้ว แอะ แอะ หาคำถามก่อน อืม แป๊บนึงนะครับทุกคน กำลังงงๆ พี่น้ำหนักเท่าไหร่อ่ะ ตอนนี้หกสิบสามครับผม ลดลงมาอีกแล้ว จริงๆอยากให้มันคงที่อยู่ประมาณหกเจ็ดหกแปด ตอนนี้คือผอมเกิน รู้สึกไส้แห้งมากเลยตอนนี้ ไม่ใช่แค่ไส้ กระเป๋าตังค์ก็แห้งครับ ครั้งต่อไปทำสีผมไหนดีคะ ผมอยากได้แบบ สีช็อกโกแลตหรือเปล่า ไม่แน่ใจ น่าจะเป็นสีช็อกโกแลตมั้ง อืม หาคำถามไม่เจอครับตอนนี้ แป๊บนึงนะ โอ้ย ทุกคนต้องช่วยกันโดเนทให้แม่ปาร์ตี้จัดแฟนมิตพี่เปรม <laughs> ไปกดดันเลยครับผม คำถามที่ถามเข้ามามีแต่ภาษาอังกฤษ ไม่รู้จะตอบยังไง ไม่เก่งภาษาอังกฤษเลย อืม อันนี้อะไรอะ โอ้โหน้องคนนี้เขาถามมาเยอะมาก เอาไหม รีวิวช่วงลดน้ำหนักค่ะ แล้วหนูขอกำลังใจในการลดน้ำหนักหน่อยค่ะ อืม ลดน้ำหนักอย่างแรกคือ อย่างแรกเลยนะ ที่แนะนำได้ก็คือการ ลดน้ำตาลครับผม ลดน้ำตาล เวลากินเงี้ยเราก็เลือกกินว่าอันไหนถ้ามีน้ำตาลเยอะเราก็ไม่กิน ใช่ อย่างเช่นถ้าสมมติกินพวก สมมติสมมตินะ ถ้าใครกินกาแฟอย่างเงี้ย แน่นอนแหละกาแฟเขาใส่ไซรัปใช่ปะ ก็อาจจะสั่งว่า เอ่อ ขอน้ำตาล ไอ้ใส่ใส่ไซรัปน้อยลงครับผม หรือว่าไม่ต้องใส่เลยจะดีกว่า ใช่ ถ้าทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ และเช่นของหวานเหมือนกัน เราก็เลือกกินเอาว่า สมมติอาทิตย์หนึ่งเรากินได้ครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็ต้องอดทนหน่อยช่วงแรกๆ เป็นกันทุกคนแล้ว ช่วงแรกๆคือช่วงที่ทรมานที่สุด อดทนไปก่อน แล้วก็คุมเรื่องแป้งของมันของทอด คือถ้าคุมได้ตามนี้ผมรับรองได้เลยว่าหนึ่งเดือน ลงแน่นอน ใช่ หรือว่าบางคนถ้ามีเวลาหน่อยก็ ไปออกกำลังกายครับ เช่นการวิ่ง ไม่ใช่วิ่ง เดินเร็ว ไม่จำเป็นต้องวิ่งก็ได้ เดินเร็วก็พอ สักวันละ สามสิบ นาที ยี่สิบ นาทีเงี้ย เผาผลาญ ไขมัน เบิร์นไขมันออกไป ครับผม <laughs> กลับมาอ้วนเหมือนเดิมเลย คิดถึงแก้มนุ่มๆ โอ้โห ช่วงนั้นก็ยากลำบากเหมือนกันครับ เวลาถ่ายรูปทีก็ต้องแบบ เอียงหน้าให้มันได้องศาอย่างเงี้ย เอาเท่า เอาอ้วนกว่านี้นิดนึงก็พอแล้ว แต่ไม่เอาเท่าเดิม นั่นคือซาลาเปาเกินไป อ๋อมีพี่ที่ไปเที่ยวภูกระดึงแล้วเขาแนะนำมาอยู่ฮะ เดี๋ยวจะหาโอกาสไป เดี๋ยว สุดท้ายนี้ จริงๆที่มาวันนี้ก็คือ จะ มาขอบคุณครับผมทุกคน ย้อนหลัง หนึ่ง เอ็ม ให้กับผม ใช่จะมาขอบคุณทุกคนที่ ให้การสนับสนุนผมมาตั้งแต่แรก ครับผม วันนี้ผมเป็นยังไงวันข้างหน้าผมก็เป็นอย่างนั้นครับผม ใช่เป็นคนเดิม คนดี ของเธอแน่นอน ครับผม ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับผม อยากได้ สอง เอ็ม แล้วอะเบื่อ หนึ่ง เอ็ม เอ้ย เร็วไป <laughs> อยู่กันให้ถึงก่อน ไม่รู้จะถึงไหม แต่เท่านี้ก็ดีใจมากๆแล้วครับผม เกินต้าน เอ้ย ไม่เกี่ยวไหมเนี่ย ดีใจอะ ดีใจ อืม ครับผม
โอเคได้
เดี๋ยวได้เวลานะครับผม ขอตัวไปก่อน จริงๆตอนแรกว่าจะมาเล่นกีตาร์แต่ว่า ขี้เกียจเล่นแล้ว ฝันดีนะครับทุกคน ไปแล้ว บ๊ายบาย บ๊ายบาย ไปแล้ว